เหงื่อเด็กหน่อยขาดตรงเนี้ย
โอ้ยภาษาทำขา
โอ้ย
คือไง
ผมว่าอย่างนี้ว่าจะเลิกแต่จะไปเองเด้อเออ เออ
เอ้ยไว้เหือมาเหรอ
ฮะ จุดหนึ่งยักษ์จุดหนึ่ง อียังจุดหนึ่งก็มันอียังหนึ่งจุดหนึ่งนะแป๊บซี่บ่
อีหยังสุดหนึ่ง
กูอยากตัวเลย
ตอนแพ้ไปที่หลวง
จักจุดหนึ่งของหดเลย
กินเบียร์ไหมเหรอเบียร์นี่ก็ได้
เปิดเสือไปด้วยไปเออเหือสิขามเลยนี่นะ
ว้า
คือพวกเหือคือคนเก่าอีกแล้วเฮ้ย
ลมไว้ว้อย
ว่านี่ก็คนเนี่ย
เอ้าคือเหือลำเก่า
เหืออันนั้นเด้เขาสิน้อง เสือเหือเรียกกัน
มันมาแล้วบ่ล่ะ เขาเจ้าทาน
แบบนี้นำเกิดเกิดเกิด
สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ
ตามมาได้ครับแป๊บนึง
พอกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง
แลนแลน
กำลัง อยู่ท่าเรือครับ กำลังสิไปขนข้าวบ่าวดอนครับ ว่าสิโทรหาแต่มาเช้า บ่าวสุกว่าไปขนข้าวไอ้ดอนนะ
นี่ไง จักอันเนี่ยที่
<laughs> จอดรถไว้พุ่นนะ อืม
บ้านเขา
อันนี้จะมีรถใหญ่เพิ่น
นี่
เดี๋ยวค่อยออกไปในเด้อลูกเด้อ
อ๋อไปนำกัน
ไปใส่
มีออกทางนี่นะ
อ๋อ
จะไปเซ่ผมว่าบ่เจ้า
ไปบ้านนาใน
บ่ได้นำกันได้สิเพื่อเซ่บ่ได้เมื่อนึง
หาเลยได้
นี่สิ
มันมือสิโบมันข่อยหันออกปากทาง
ก็จะขอออกน้ำนี้นี่ไป
สิไปดัด
อ๋อ
ได้
คนทางขนุนดำสิไปรัดโค้งเมื่อผลอีก
คง
เออก็เอาน้ำกันก็ได้
อ๋อ ได้ได้
เออเออขอบใจขอบใจลูกเอ้ยมาจะไปท่านนูดำเหรอ
มางานดองบ่ยาย
แม่นแม่น
อ๋อ
มางานดองลูกหลานนี่แหละ
ไม่ไหวบ่ รถก็มีพี่น้องข้างนั้นเนาะ
ลูก อ้าว
ไปอยู่บ้านไหนเจ้า
หาดดู
โอ้บ้านหาดูนี้
อืม
มันแต่งง่ายหรอบ่
บ่ทันได้เป็นหัวกระปู
จะได้เป็นซ้ำ
หัวกระปูบ่ค่อยบ่ได้ปลูก
หาดดูนี่มันหมักทั่วหมักแตงหมักอะไรเนาะ
กันเดียวกันเดียวนะ
กินนี่ดีเลย
เดียว
เข็มขัด
ไปไปสองคน วี อาร์ มันคือบ่มาแล่นวะ อาโปซีรี
เอามา
นะคะ
ได้จักแสนละมื้อนี้ครับ
กลางเส้น
สามแสนปลาย
อ่า
วันนี้มานเฮ้ยได้โบนัสเพื่อนดองได้นี่นะ
ระวังไหลหำระวังไหลข้างฟ้าจะได้
เออ
ขาหักได้หั่นน่ะ
โอ้ยได้ดุเลย จักเรือใบก็เลยถ่าดู ตรงไหน
วิธีเด็กเหือนะ
วิธีได้คือ วิธีได้ขอยสั้นสิคำ
เพื่อสิคำเนาะแต่ละมื้อละเว้น
ยกอันนี้นี่เมื่อยแต่น้ำยกอันนี้เวลารถมาขี้ฟ้านขี้ฟ้าน
เออ
เมื่อยดึงเนาะ
ยกไม่แป้นนี่เด้ <laughs> มันหนัก
มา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 
ไปไป
ขอบใจด้วยค่ะเด้อ
ไป
ถ้าเป็น ไป วันนี้ พี่ต่อได้ผู้โดยสาร <laughs> นี่นี่หมูขอบ
ไอ้หนังไก่กรอบของป่า ได้ผู้โดยสารเมื่อนั่ง
ได้ผู้โดยสารมานำ
ได้พี่น้องเมื่อนั่ง
ไปพี่น้องทางบรรทัดดู
เออบันหัดดูเด้อข้อเมื่อนำ
เพื่อนำ
มาเฮือนดอง
เสื้อสียางออกหอนนะ
แม่แหละ
หน้านี่แหละ
อู้ตั้งไก่แดดกระแดดมาดิ
โอ้ย
ท่านไหนต้องน้ำ ท่านลองต้องน้ำจะไปไหนอีดอก
อืม
เชื่อผู้คนปันบ่เอา
อ๋อไปค่ะ
ปั่นเขาซอยบาดอนนำพี่น้องมื้อนี้
แต่สิโทรหามันจะสอบเหรอเสือ
มันปั่นนะว่าเพิ่นมาบ่ายโมงหากว่าท่านฮอดบ่ายโมง
อีกมันก็สิบเอ็ดโมงกลัวสีเทียงไง
ถามเพิ่นว่าอันนั้นรถมาแล้วรถปั่นมาแล้ว หมอเสือเหลืองนี่เป็นไผนี่
รู้จักจักมาจากใส่
แม่นบ่
มาสูงเป็นตัวเล็กหน่อยมาได้เรียนดี
นี่ขนาดขาดท่องเที่ยวนะนี่นะ
เขาสิเข่าเฮี้ยนจะเป็นตัวเขาว่า ไปพี่น้องไปพอกันเยอะวันนั้นนายไอ้น้องดูเลยเนาะ
แม่น โอ้ เออจานนี้ก็ได้นะ
มีหาห้องน้ำ
เออ
ดึงอันนั้นเนี่ย
แล้วใครได้อยู่บ่ เออดึงดึง เดี๋ยวเขา
ไปเปิดอีกเลย
เดี๋ยวเขาเปิดไปเลย <laughs> โอเค
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อดำด้วยดำด้วย
โดยโดย เนี่ยเนี่ย
เออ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 เป็นมือเป็นมือ อ่าแม่ดำด้วยดำด้วย
<laughs> ว่าเป็นหยัง ไปวันนี้
ทางดี
ฮ้อน
ซื้อก็เนี่ยแอร์แอร์เย็นคนยังหอนนี่
ว่าสิจอดแล้วลงแต่เห็นแล้วลงตั้งแต่ระดับโทรศัพท์นี่แหละเออว่าน่ะเพื่อนคอยพอดุ้ง
<laughs> เป็นเพอร์พลู
ออกมาก็พอดุ้งมันมา
ทางเมื่อบ้านเราอยู่ทางนั้นเด้อพี่น้องไกลเติบเขาก็เลยจอด
ทางนาดาเนาะเลยไกลเติบอ่ะ
เอาสิมาทางนี้แล้วก็เลยติดรถมาหอนนี้เนาะ
นะพี่น้อง
ว้าวโคตรสนุกเลย
ก่อนสิไปพี่น้องเฮาแวะข้างทาง ซื้อน้ำอ้อยปั้นครับเอ้ยน้ำ น้ำอ้อยสดนะครับพี่น้องเขาบีบ นี่พี่น้องร้านนี้เพิ่นใส่บักนาวนำเด้ มันต้องบีบบักนาวจักหน่อยนะพี่น้องมันจัง มันจังคักนะ นี่ครับ แก้วละสิบห้าประมาณ ประมาณห้าบาทนะพี่น้อง สดชื่นเลย เอ๊ะต้องแวะซื้อกบนำบ่มีกบใส่ แซ่บ ปลาโถ ได้ลอยวะเนาะบ่าวดอนเลย อยู่ทางไทยก็ ถือว่าเห็นยากแล้วเด้พี่น้องแบบว่าก็ยังพอเห็นอยู่ดอกแบบนี้นะครับแต่ว่า ส่วนหลายเฮาสิใช้รถเกี่ยวเนาะ ถ้าผู้ใดยังคงอยากกินข้าวงามก็ยังก็ต้องเฮ็ดแนวนี้อยู่เนาะครับเนาะก็มี อ่า แบบว่าข้าวมันสิออกมาแต่เม็ดเด้พี่น้อง แบบว่าเขาเจ้าเฮ็ดนาดำเนาะเขาเจ้าก็อยากเกี่ยวแล้วก็ มาสีเอาแนวนี้ครับ แต่ว่าทางลาวเพิ่นส่วนหลายก็เป็นแนวนี้เบิด แต่ว่าสิเป็นหน้าวานวานแล้วก็ ตัดเอานะครับใส่เครื่องตัดหญ้าตัดเอา เบาเอกกับเบาสกลมาสอบอยู่ครับ โอ้ฮ้อนหลายพี่น้อง เหนื่อยแฮะ สุดยอดเลย ไปตั้งโหดนะครับพี่น้อง แม่เบาเองยกทีละสองสอบโลด
แต่เราเครื่องสอบได้อยู่ บายดีเด้อ เอฟ ซี พี่ต่อ
ยกทีละสองสอบโลดเบาๆหนึ่งเข่านั่น สอบละห้าสิบโลหนึ่ง
เราจะสอบวะ
ขั้นละจักสอบ
ได้สี่สิบเหลือสามสิบปลาย คนละสิบสามสอบ
ตัวนั้นแห้งก็ใส่สิบห้าสิบหกก็ได้
แข่งกันเมื่อเนาะก็เลยคุณเนาะ
เออ
โอเค
รถข่อยบุรีเนาะนิดหน่อยหนึง
น้อยคือกันซ้ำกันเบิ่งไปเบิ่ง
โอ้
บ่ได้ซ้ำกัน
เด็กซ้ำกับซ้ำเด็กอ่า
บ่ได้ซ้ำกันบ่ได้
เที่ยงยังเข่าหม้อนี่เอ้ย
เอาใส่บีที่ก็ได้
กล
ส่งไปส่งมันบ่
สบไปสมัน โอ้ รถเขาก็พอหาสิบโล
สมกับเบิ่งนางอันคุมือ
อันทักว่าเบิ่งแม่บ่า
ยากแต่น้ำในอ่านในซุ่ม กำลังค้นเขาเมื่อครับ สิแข่งกัน ขึ้นได้ว่าเด้เนี่ย
แต่แย่งจังจัดจัดจังงาม
ไปแกงเส้นน้องใหม่ ตัดภาพมาหอดวันต่างหลางเนาะพี่น้อง พอเราตัดเข่าถาเนาะ กับจ้างพอท่อนมั้งนะ <coughs> จักหน่อยข้าวแรงๆเขาจังสิขนนะครับ ม้วนมัดไว้ ตอนนี้เขาก็บ่ายสามเนาะพี่น้อง แลดเป็นแลด มื้ออื่นก็แล้วหรอกนะครับเพราะว่า ตัดมื้อนี้มื้ออื่นก็มัดยามแลง ทางพี่ก็เจ้า นิยม ตัดนะ ข้าวหนาเป็นหนาพี่น้องข้าวอีเตีย มันเป็นข้าวหนักเนาะ ข้าวทางลาวมันข้าวดอมันมันเป็นข้าวเบาอ่ะพี่น้อง ไปหากินข้าวเที่ยงก่อนครับผมท่านได้กินข้าวเที่ยง เก็บบักเขือว่าอยากกินกับแจ่วอ่ะสั่น เก็บบักเขือว่างหันพี่น้องสี่หน่วย บักเขืออีต้น ข้างคลองนี่แหละ นี่พี่น้อง อย่าแห้งเป็นตะหวานครับ บักเขือธรรมศาสตร์เนาะ สวรรค์ปลูกไว้ นี่นะพักกันจองเลยนะคือว่าเอาไปกินกับตำบักหุ่ง ไปลวก นี่บักเขือบักเขือห้ำมา เอ้าคือจังเห็นอยู่โรงเรียนว่างหันนี่ <laughs> คือว่าอีแท้
ไปไปซ้าย
เชื่องให้ลูก
<laughs> มาเด้อพี่น้องมากินข้าวกัน
กับป่า
ก่อนไปขนข้าว
สุดท้ายแล้ว
เชื่องไว้แล้วจังหยังเป็นปลารสพี่น้อง
แกงหน่อไม้ มีปลารสกับเจียวมาเด้อพี่น้องคุณอ่ะผัก
ปลารสแซ่บแซ่บ
มามาครับพี่น้อง
เชื่องไว้แล้วนี่จังเหลือน่ะ
เสื่องตัวเอง
ตัวเองยังบ่กิน
มามา
มาโซดาขึ้นมา
กินกินกิน
อืมมาแกงเอาใหม่พอมาที่โซดา
โอ้ยนะอีหยังอันนี้นะมัน กินอะไรนะ
กินมาได้
ซ่า
ผมซ่า
ซ่าหนาบ่าว
เดี๋ยวจะวิ่นหัว
นาบิน
จะบอมบอม
หวานไปหวาน
เนี่ย
เขือ
บ้านแต่ว่ามันงะมันบ่แม่
โอ้อ่อมสมูเนาะเขาว่ามันบ่มีเหมือนเขาจะเบิดไปเก็บ
โอ้ยอันนั้นผักค้าพ่วมอ่อนนะหัน หน่อไม้กับบ่อึดหน่อไม้
อืม อย่างมันคือแมงกว่าเดิม
อืม กินแต่เปลือกมัน
ไม่เรากินไม่เป็น
อืมอุ้ย
อืม
มันอันนี้กับปูเนี่ย
สิขนข้าวเนาะพี่น้อง อีพอได้ คนมาซอยตั้งหลายเนาะ สองคน พอสตีบนำ เครื่องของฮอนด้า ดังค่อยๆพี่น้อง อีพอ อีพอเราตัดนี่ ก็เครื่องอันดังดัง จากฮอนด้า จากฮอนด้าดังคอยเนาะ ดังคอยเนาะจากฮอนด้า เข่าโอ้ยห่วงเข่าพี่น้อง ไปเข้าไปขนเขาก่อนครับ มันค่าที่ว่าคันแท้สูงกระดอก เออขึ้นได้เสยเว้ย คอนคอนคอน
ไปกองมาไปกอง ตัวตัวบนักตัวเหยียบบนลง
ได้ปะ
สลับกันเลย เกียร์มันสลับกัน เอ๊ะสบายกรอบ กันเดียวกันเนาะ เดียวกันเดียวกัน
บรรยากาศพี่น้องดีแห้ง ลม หนาวว่อยๆครับ เป็นหัว มันเป็นหัวเอ้ยมันเป็นหางไม้นะครับ หางจักเป็นไม้นะ
ไปวะ
ได้ปะ
เดี๋ยวก่อนข้างหน้าก่อน
ขนไปกองไว้ผลเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวเอา
ถอยหลังก่อนเปียง ไป จะสิเต้นมาใส่กูเด้
ก้อยเด้อก้อยเด้อเฮ้ย ธรรมดาสนิทธรรมดา เนาะ
ผมขนกองไว้ให้เป็นกองเป็นกองแล้วเนาะพี่น้อง ขี่รถไถเขาเทียบเอาขึ้นอย่างเดียวครับ เพราะว่าเมื่อยเป็นเมื่อย ป้าดพี่น้องเหงื่อแตกเหงื่อแตนครับ ฮ้อน เอาเอาเดี๋ยวให้สุดหนึ่ง <laughs> คิดฮอดสมัยตอนเป็นเด็กน้อยพี่น้องขนข้าวแบบนี้เนาะ เลิกเรียนมาก็ต้องฟ้าวมาขนข้าว ขนข้าวแล้วก็ แล้วก็ต้องเกี่ยวหญ้าให้งัวเด้ครับพี่น้องหญ้าคันแท้ ก็ต้องฟ้าวเกี่ยวหญ้า ขนข้าวแล้วสี่ห้าโมงห้าโมง เกี่ยวหญ้าตาหนึ่งให้งัว เป็นแบบว่าวิถีแบบชีวิตเราตอนเป็นเด็กน้อยเนาะ มื้อนี้ก็มาตะกี้อ่าสีข้าวพ่นข้าวซอยบ่าวดอนเนาะ แล้วก็มากินข้าว ตอนบ่ายสามข้าวเพลครับบ่ได้กินอยู่พุ่นเนาะ มาขนข้าวต่อครับพี่น้อง เมื่อยเป็นเมื่อย เอาละครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้มันสิยาวนะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ThorUbon KhonKhame น้ำเด้อครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้บ่ข้ามโฆษณาครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องในโอกาสนี้ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย